บางคนทำงานเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างอยากลางานเวลาเดินเข้าไปหานายเพื่อขออนุญาตลาถึงมีอาการปวดศีรษะนิดหน่อยก็ทำเป็นผมเผ้ายุ่งเหยิง จบเรื่องนกกระยางไปมาต่อเรื่องมนุษย์เจ้าเล่ห์บ้างนะครับ EP ที่แล้วเป็นเรื่อง นกกระยางเจ้าเล่ห์ EP นี้มนุษย์เจ้าเล่ห์เนาะ มายาของคนเราก็มีอยู่หลายอย่างและหลายชั้นในภาษาไทยดูเหมือนจะตรงกับคำว่าลูกไม้ความหมายแสดงถึงกิริยาที่แสร้งทำเพื่อปิดบังอำพรางความชั่วร้ายของตนพูดง่ายๆคือมีเจตนาจะหลอกลวงในตัวแต่ทำกิริยาอย่างอื่นปกปิดไว้เสียดังตัวอย่างเช่นขอทานบางคนอวัยวะร่างกายสมบูรณ์ดีเหมือนคนธรรมดาแต่เห็นว่าคนร่างกายปกติมักจะขอทานไม่ได้ผลไม่ค่อยมีคนสงสารจึงแกล้งทำเป็นง่อยบางทีก็ทำเป็นเหมือนสันนิบาตกระตุกปากเบี้ยวมือไม้สั่นบางคนทำเป็นนอนหายใจขมแมวขมแมวอยู่บนกระดานแผ่นเดียวแสดงว่าที่มาขอทานนี้ก็มีคนเขาหามมาจึงมาได้บางคนตัวไม่มีบาดแผลแต่ทำทีเอาผ้าพันแผลพันตามแขนตามขาทำทีว่าตนเป็นแผลใหญ่เรื้อรังขอทานหญิงบางคนไปขอยืมเด็กเขามาอุ้มแสดงว่าตัวมีลูกผูกคออยู่อาการที่ทำเพื่อปกปิดความจริงจะให้คนอื่นสงสารอย่างนี้เป็นมายาเห็นจะเรียกว่ามายาขอทานผู้ถือเพศนักบวชบางรูปที่มีเจตนาลามกเป็นผู้แสวงลาภถ้าจะครองจีวรศึกษาสิกขาวินัยอย่างพระธรรมดาหรือบำเพ็ญภาวนาในสำนักที่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนก็เกรงว่าลาภจะน้อยจึงแสร้งทำกิริยาอาการและข้อปฏิบัติให้คนทั้งหลายเห็นว่าตนเป็นพระวิเศษห่มจีวรคล้ำๆรุงรังมีบริขารน้อยๆปรากฏนั่งหลับตาภาวนาทำทีเป็นผู้น้อยสันโดษเพื่อให้คนทั้งหลายเห็นว่าท่านเป็นพระวิเศษเคร่งครัดในสิกขาวินัยแล้วเอาของมาถวายมากๆอย่างนี้ก็มี บางองค์อุตส่าห์หอบเอาก้านธูปเก่าๆมาจากที่อื่นเอามาทำเป็นปักไว้ข้างกลดแล้วก็จุดธูปทิ้งไว้สัก 2-3 ดอกทำให้คนเห็นว่ามีคนมาขอตะกรุดหรือลงกระหม่อมกันมากท่านที่ยังไม่เคยสังเกตลองสังเกตดูส่วนมากพระประเภทนี้จะปักกลดตามข้างถนนในละแวกบ้านที่ใกล้ที่ชุมชนซึ่งท่านเห็นว่าทำเลดีกิริยาที่ทำเหล่านี้เหมือนกับนกกระยางกินปลานั่นเองเป็นมายาอย่างนี้เรียกว่าธุดงคมายานะคือธุดงหลอกธุดงปลอมเนาะก็หาทำเลนะอันนี้มันไม่ใช่พระแล้วนะคือมาค้าขายแล้วนะครับ ทำอย่างการ เล่ขายตามตลาดนัดอะเนาะ คนบางคนอยากให้คนอื่นเห็นว่าตนทำงานหนักทำงานมากจึงทำเป็นนั่งหอบถอนหายใจเกินสมควรเพื่อให้คนอื่นเห็นใจบางทีก็ทำเป็นวิ่งพล่านโผล่ทางโน้นทีโผล่ทางนี้ทีตีหน้าขรึมขมวดคิ้วเวลาเจ้านายมาเห็นแสดงออกว่ามีความหนักใจที่จะต้องรับผิดชอบงานสำคัญอาการที่แสดงออกนี้เป็นมายาเห็นจะเรียกว่ามายาขอขึ้นเงินเดือนโอ้หลายมายาเกินนะมนุษย์เนาะ บางคนทำงานเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างอยากลางานเวลาเดินเข้าไปหานายเพื่อขออนุญาตลา ถึงมีอาการปวดศีรษะนิดหน่อยก็ทำเป็นผมเผ้ายุ่งเหยิงเอามือกุมขมับหรือปวดท้องเพียงเล็กน้อยก็ทำเป็นเอามือกุมท้องเดินตัวโก่งทำเป็นว่าเจ็บปวดมากทนไม่ไหวแล้วเพื่อให้นายเห็นใจแล้วรีบอนุญาตให้ลาอาการมือกุมขมับและกดท้องโก่งตัวตลอดจนทำเสียงละห้อยอ้อยอิงผู้ชายบางคนเจ็บป่วยเล็กน้อยแต่อยากให้เห็นใจทำเป็นนอนหายใจระรวยกัดกรามบิดตัวทำท่าจะสิ้นใจให้ได้เด็กก็มีบางคนอยากเกโรงเรียนทำเป็นปวดท้องคลื่นไส้มันไม่ถึงกับอาเจียนก็เอามือล้วงคอให้มันอ้วกอาการเหล่านี้เป็นมายาทั้งนั้นป่วยแบบนี้เรียกว่าโรคะมายาหรือโรคมายาสมัยก่อนนี้สัก20ปีมีคนนิยมการแสดงมายาอย่างหนึ่งขอโทษด้วยคือการร้องไห้ตามสถานีรถไฟเวลามีใครจะเดินทางไกลผู้ที่ไปส่งอยากจะให้ผู้จากไปเห็นว่าเขารักมากแล้วก็คิดถึงมากพอรถไฟจะเคลื่อนออกจากสถานีก็ร้องไห้ตาแดงทำจมูกฟืดฟาดบางทีคนไปก็ทำการร้องไห้ไปด้วยเพื่อแสดงว่าการจากไปครั้งนี้สุดแสนจะอาวรณ์ทนไม่ไหวแล้วความจริงก็ไม่ใช่เดินทางไปฟากฟ้าฟากแผ่นดินที่ไหนบางคนไปแค่ลพบุรีพิษณุโลกหรือแค่เมืองโคราชนี่เองก็ร้องไห้กันเป็นเรื่องเป็นราวน่ารำคาญแต่มันเป็นความนิยมของสมัยนั้นถ้าการเดินทางของใครมีคนร้องไห้มากๆก็ดูเหมือนจะเป็นเกียรติแก่ผู้นั้นมาก บางคนทำการร้องไห้ได้คล่องแคล่วดีมากเพราะชำนาญส่วนมากต้องเป็นคนอายุปูนผู้ใหญ่แล้วขณะคุณหญิงคุณนายร้องไห้คล่องแคล่วดีส่วนพวกสาวๆหัดใหม่บางทีก็ร้องไม่ออกยอมเสียมารยาทที่ไม่ร้องเพียงเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดในตาแก้เก้อไปก็มีนี่มันเรื่องเก่าทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เลิกกันไปนานแล้วพูดมากทำให้คนเก่าจักจี้การร้องไห้ที่ว่านี้เป็นอาการมายาด้วยเห็นจะเรียกว่ามายาสำออย ท่านผู้อ่านคงจะพอจับเขาได้แล้วว่ามายาคืออะไรอาการที่แสดงพลางความจริงไว้ข้างในเจตนาของผู้แสดงมายานั้นเขาตั้งจุดหมายไว้จุดหนึ่งแล้วคือจะให้อีกฝ่ายหนึ่งรักตัวสงสารตัวเห็นอกเห็นใจตัวนี่เป็นจุดหมายคล้ายๆกับขุดหลุมที่หมายไว้ทีนี้ต้องทำอย่างไรคนอื่นเขาจึงมาตกหลุมของตัวเองล่ะก็แสร้งทำอาการต่างๆเป็นการดึงใจของคนที่ตนประสงค์จะมาลงหลุมกิริยาที่แสร้งทำขึ้นนี่แหละเรียกว่ามายาท่านผู้อ่านโปรดแยกความเข้าใจให้ดีด้วยการชักจูงคนอื่นให้ทำในทางดีบางทีต้องใช้วิธีการจูงใจเช่นพระพุทธองค์ต้องการสอนองคุลิมาลโจรแต่ทำเป็นเสด็จหนีไปกระทำอย่างนี้เป็นอุบายไม่ใช่มายา โทษของมายาฮะเดี๋ยวเราจบเลยแล้วกันเนาะนะมันมายาหลายตัวมากเลยนะ ก็มาถึงโทษของมันเลยแล้วกันเนาะ มายาให้โทษอย่างไรพระจึงตรัสว่าเป็นอุปกิเลสข้อนี้เห็นจะเป็นปัญหาที่ง่ายเพราะส่วนมากท่านผู้อ่านเป็นผู้สนใจศึกษาธรรมะแล้วทั้งนั้นจะดูว่ามายาทำให้เสียอย่างไรก็ดู2จุดคือดูที่มายามันอยู่กับดูที่มายามันแสดงออก เสียหรือไม่เสียดูกันตรงนี้แล้วท่านจะรู้ท่านคงจะทราบแล้วใช่ไหมว่ามายามันอยู่ที่ไหนอยู่ที่จิตจิตที่มีมายาเป็นจิตที่เหลวไหลคดเคี้ยวอำพรางอ่อนเปียกยิ่งมีมายามากก็ยิ่งเหลาะแหละมากและอ่อนแอมากให้สังเกตคนที่มีมายามากมักจะชอบเล่าเรื่องความทุกข์ยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยให้คนอื่นฟัง ถ้าเป็นพระไม่ว่าจะจาริกไปหัวเมืองไหนเรื่องที่นำมารายงานอุปัชฌาย์อาจารย์ก็มีอยู่2เรื่องเท่านั้นคือเรื่องลำบากกับเรื่องสบายส่วนเรื่องการรายงานที่เป็นสาระจริงๆไม่ค่อยคำนึงกระผมไปเมืองลมแม้อาหารบิณฑบาตอุดมดีเหลือเกินแล้วว่าเมืองเลยนี่มันเต็มทีอาหารจังหันอัตคัดมากจังหันคือข้าว เช้าฮะ รวมความแล้วก็คือเรื่องกินหรือเรื่องความสุขสบายกับความยากลำบากทั้งสองข้อไม่ได้พูดถึงเรื่องการงานไม่ได้พูดถึงการทำความเพียรภาวนาที่อุปัชฌาย์อาจารย์อยากจะทราบเลย จิตที่มากด้วยมายานั้นแม้จะให้ทานจะรักษาศีลจะบำเพ็ญภาวนาจะเอาบริสุทธิ์ผุดผ่องนักก็ไม่ได้เพราะใจมายาเป็นใจอ่อนแอคดเคี้ยวไม่กล้าเผชิญความจริงจะให้ทานมายามันก็แทรกจะรักษาศีลมายามันก็แทรกจะภาวนามายามันก็แทรกแล้วเอาดีอะไรได้นี่แหละที่ว่ามายาเป็นอุปกิเลสมันทำให้จิตใจเศร้าหมองจนไม่เหมาะที่จะบรรลุสวรรค์นิพพานได้เลยดูตรงที่มารยาแสดงออกก็ได้คือดูมารยาหรือการงานของเขาคนที่มีมายาในใจมักจะทำอะไรอ้อมค้อมไม่ตรงไปตรงมาและจิตใจอ่อนแอเห็นแก่ตัวกลัวความลำบากถ้าเป็นข้าราชการถูกย้ายไปอยู่หัวเมืองไหนหรือสั่งให้ไปทำงานอะไรมาก็ชอบแต่จะรายงานในเรื่องลำบากลำบนกับเรื่องสุขสบายออกหน้ากระผมทำงานคราวนี้ถึงกับอดตาหลับขับตานอนกระผมแทบจะเอาชีวิตไม่รอดอาหารการกินที่ราษฎรนำมาเลี้ยงดูนั้นมากมายเหลือเกินเป็นข้อความรายงานที่ฟุ่มเฟือยไปด้วยความสุขสบายและความยากลำบากของตัวเองทั้งนั้นงานการจริงๆค่อยว่าทีหลังและก็ไม่มีเท่าไรการงานและมารยาของคนเจ้ามายาเต็มไปด้วยเรื่องหยุมหยิมอเซาะจนน่ารำคาญทำงานกับคนเจ้ามายาเหมือนพายเรืออยู่ในคลองคดยากอยู่โห นี่คำด่าแบบ สุภาพแต่เจ็บชิบเป่งเลยนะใครที่เป็นคนมายาเนี่ยนะ พวกแบบหน้าอย่างหลังอย่างหน้าไหว้หลังหลอกตลบตอแหลเนี่ย เจออย่างนี้เข้าไปนี่หงายท้องเหมือนกัน นะฮะตัวอักษรที่เขียนตลกประดิษฐ์ประดอยโยกโยคดเคี้ยวชวัดเฉวียนนั้นเหมาะที่จะเขียนเล่นๆเป็นครั้งคราวทีละ10ตัว20ตัวเท่านั้นถ้าเอาไปขีดเขียนเป็นเรื่องเป็นราวใช้เป็นการเป็นงานก็รำคาญในตาเสียเวลาอ่านเรื่องจริตการมารยาก็เหมือนกันทำกันในบทแสดงเล่นสนุกๆก็พอดูได้แต่ถ้าเอาไปปนเข้ากับการงานเป็นเรื่องเป็นราวดูเป็นเรื่องรุ่มร่ามน่ารำคาญนักมันเสียอย่างนี้แหละ การถอนมายา ทราบแล้วว่ามายาเป็นสิ่งให้โทษแก่จิตใจและมารยาทตลอดจนการงานดังกล่าวแล้วผู้รักตัวควรพยายามถอนมายาออกจากใจเสียวิธีปฏิบัติคือบำเพ็ญสัจจะให้มากเริ่มตั้งแต่รักษาศีลข้อมุสาวาทเว้นจากการพูดเท็จและการทำเท็จแล้วประพฤติต่อคนอื่นด้วยความซื่อตรงและด้วยความจริงใจมายาก็จะลดน้อยลงนะครับนี่คือวิธีการถอนมายาออกจากใจหรือว่า ตอแหลให้น้อยลงนั่นเองนะครับก็มีคนถามผมว่าแล้วสิ่งที่เคยผิดพลาดในอดีตทำยังไงนะคำเดียวเท่านั้นครับอะไรที่เคยผิดพลาดไปรับผิดชอบให้เต็มที่รับผิดชอบได้ เท่าไหร่รับผิดชอบไปเท่านั้นนะครับก็ ตั้งใจนะตั้งใจที่จะเลิกเป็นคนโกหกตอแหลหลอกลวงทั้งตัวเองนะแล้วก็คนรอบข้างนะเลิกเสแสร้งเนาะมายาเนี่ยมันไม่เชิงว่าโกหกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการ แกล้งทำเสแสร้งคิดอย่างทำอย่างคิดอย่างพูดอย่างเนี่ย นะมันนำความเดือดร้อนมาให้ในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเนี่ย มีกิเลสในนี้อยู่ในใจเยอะมากวิธีขัดเกลาก็คือ อยู่กับความเป็นจริงนะพูดในสิ่งที่เป็นสัจจะอะไรที่ผิดพลาดไปขอโทษแก้ไขรับผิดชอบแค่นั้นเองนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะก็น่าจะชอบนะครับเรื่องของมายาอุปกิเลสตัวที่9ต่อไปนะจะเป็นคำคู่กับมายาคือคำว่าสาไถ สาไถที่เราได้ยินมายาสาไถมีที่มาที่ไปนะครับเนี่ยกิเลสตัวที่10สนิมในใจหมายเลข10นั่นคือสาเถยะภาษาไทยก็คือสาไถนั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกัน EP หน้าแล้วกันสำหรับ EP นี้หวังว่าชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ